จุดตัดหนึ่งเลยนะคะ ที่จะบ่งบอกว่าชีวิตของเราในวันนั้นเนี่ยจะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือช่วงหลังตื่นนอนเลยค่ะ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องกฎแรงดึงดูดไหมคะ ลองไปอ่านหนังสือ The Secret ดูนะคะกฎแรงดึงดูดมันก็เหมือนกฎของโลกในหลาย ๆ กฎ ตัวอย่างเช่นนะทุกคนกฎแรงโน้มถ่วง กฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยเราทุกคนน่ะไม่เคยเห็นเลยว่าแรงโน้มถ่วงอ่ะหน้าตาเป็นยังไง แต่เราก็รู้ว่าทุกๆอย่างค่ะ ที่มันตกลงจากที่สูง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันก็ต้องตกลงสู่พื้นเสมอ นี่คือกฎแรงโน้มถ่วง เราทุกคนไม่เคยเห็นเลยค่ะว่าไฟฟ้าหน้าตาเป็นยังไง แต่เวลาเราเสียบปลั๊กปุ๊บเราก็มีไฟฟ้าใช้ถูกต้องไหมคะกฎแรงดึงดูดก็เหมือนกันค่ะ เราไม่เคยรู้เลยว่าหน้าตาของกฎแรงดึงดูดเป็นยังไง แต่มันส่งผลกับชีวิตของเราและทุกสรรพสิ่งในโลกนี้เหมือนกันค่ะ กฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะส่งผลกับอารมณ์ ความรู้สึกและความคิดของเราค่ะ เพราะฉะนั้นหลังตื่นนอนถ้าเราทุกคนตื่นนอนมาด้วยความรู้สึกในเชิงบวก ตื่นมาแล้วรู้สึกขอบคุณ ตื่นมาแล้วรู้สึกซาบซึ้งในชีวิต ตื่นมาแล้วรู้สึกมีความสุขเบิกบาน วันทั้งวันของเราค่ะ มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มันก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ เข้ามาสู่เรา แต่ถ้าวันไหนที่เราตื่นนอนมาด้วยความรู้สึกหงุดหงิด ความรู้สึกเครียด ความรู้สึกในเชิงลบ วันทั้งวันของเราก็จะเกิดเรื่องราวไม่ดีขึ้นกับเราค่ะ ทุกคนสังเกตไหมว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาหลังตื่นนอนเป็นช่วงเวลาที่เป็นจุดตัดของชีวิตเลยค่ะ ให้เรานะคะหมั่นขอบคุณ หมั่นซาบซึ้ง หมั่นสร้างความรู้สึกที่มีความสุขให้กับตัวเอง แล้ววันทั้งวันของคุณมันจะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทุกคนลองจินตนาการตามนะ วันนี้มันไม่ใช่แค่วันหนึ่งวันนะ ถ้าคุณทำมันไป 21 วัน 36 วัน 48 วัน 72 วันนะคะ รับรองว่าชีวิตของเราต่อจากนี้นะคะ มันจะมีความสุขและดึงดูดแต่เรื่องราวดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราตลอดไป ใครนะคะที่ฟังคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะว่าฉันพร้อมมีความสุขในทุกๆเช้าคุยนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขทุกวันหลังตื่นนอนนะคะ แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ